เริ่มเริ่มเริ่มตั้งทีมเนี่ยเริ่มจากการที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับเขา แจ้งความประสงค์มาให้องค์กรมูลนิธิทั่วประเทศเนี่ยครับจัดตั้งทีมขึ้นมาหนึ่งทีมโดยมีสมาชิก ยี่สิบ คนถึงหกสิบ คน จุดประสงค์ในการตั้งก็คือว่าทีมนี้ ตั้งขึ้นมาเพื่อ ต่อไปเนี่ยในอนาคตหากว่าจังหวัดเนี่ยร้องขอให้ทางทีมที่มีรถพยาบาลและมีบุคลากรทางการแพทย์ในระบบการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปรับผู้ป่วยที่เข้าข่าย ต่อการติดเชื้อโควิดอะไรเงี้ยระยะเริ่มต้นนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นการของการเตรียมเตรียมพร้อมของทีมเฉยๆระหว่างนี้ ก็มีการที่จะเอาทีมเนี่ยบริการประชาชนโดยการเอายาฆ่าเชื้อออกไปฉีดพ่นตามห้างร้านแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆก่อนในในในช่วงแรกครับและตอนนี้ก็ก็มีหน่วยงานราชการมีห้างร้านที่ติดต่อเข้ามาขอรับบริการ เยอะมากครับวันหนึ่งเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยก็สิบสองที่ครับอย่างวันนี้ก็มาสักแปดที่ตอนนี้คิวยาวไปถึงเดือนหน้าแล้วครับคือทั้งหมดเนี่ยเราก็ บริการฟรีครับผม ตัวยาที่ใช้นะตอนนี้ก็มีอยู่สามส่วนครับส่วนแรกก็เป็นเป็นยาที่หาได้จากร้านขายยาทั่วไปอย่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อะไรอย่างเงี้ยครับต่อมาก็เป็นยาที่หาได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตพวกน้ำยา ฆ่าเชื้อต่างๆอย่างเดตตอลหรือว่าไฮเตอร์เนี่ยครับมาผสมส่วนที่สามก็เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ผลิตจากโรงงานนะครับในส่วนนี้ค่อนข้างจะหายากและราคาค่อนข้างสูงหน่อย ประมาณสามส่วนเนี่ยครับ ทีมที่ออกไปพ่นก็วันหนึ่งก็จะมีน้องเนี่ยครับเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิทั้งหมดเลยออกไป ทีมก็จะมีต่อครั้งก็ประมาณทักสามถึงห้าคนนะครับจะมีคนพ่นสักสองคนสามคนต้องดูว่าพื้นที่กว้างใหญ่ บริเวณกว้างขนาดไหนอะไรเงี้ยครับอีกทีมนึงก็จะเป็นหัวหน้าทีมที่คอยดูคิวแล้วก็แจ้งแจ้งน้องในทีมเรื่องกำหนดการเรื่องขอบเขตในการพ่นอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับผม
คือตอนคือตอนนี้ประชาชนทั่วไปก็แจ้งมาเองหรือยังไงฮะ
คือคือตอนนี้เริ่มเริ่มจากการฉีดพ่นรถพยาบาลทุกคันก่อนครับแล้วก็รถอาสาสมัครแล้วก็เรื่องของการฉีดพ่นบริเวณภายในพื้นที่ให้บริการในศาลเจ้าหรือว่าศาลาบำเพ็ญกุศลศพอะไรเงี้ยเป็นการคลายกังวลให้กับคนที่เข้ามาใช้บริการว่าพื้นที่ตรงนี้จะมีการติดเชื้อมีการสัญจรของคนที่มีเชื้อเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการถ่ายภาพออกไปแล้วก็แชร์ออกไปในโซเชียลต่อมาที่แรกก็คือเป็นของ ชลประทานสามแก้วเนี่ยครับที่แรกครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นเป็นอาสาสมัครของกู้ภัยของมูลนิธิด้วยก็เลยออกไปหลังจากนั้นก็มีการแชร์ภาพออกไปในในกลุ่มไลน์หน่วยงานราชการต่างๆก็มีการติดต่อเข้ามาครับค่อนข้างเยอะติดต่อเข้ามาก็เป็นการติดต่อเองครับอย่างหน่วยงานราชการที่มาติดต่อก็จะมีการหนังสือมาส่งขอคิวขออะไรเงี้ยก็จะมีชื่อเรื่องของโรงงานห้างร้านครับตอนนี้เยอะมาก จริงๆแล้วแล้วทุกทุก เราเราอยากให้ เอ่อมีมีกลุ่มแบบเราเนี่ยเกิดขึ้นมาในหลายในหลายพื้นที่ในจังหวัดนะครับเนื่องจากตอนนี้เราให้บริการไม่ทันนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่พร้อมที่หาเครื่องมือได้อย่างแบบเราเครื่องฉีดพ่นทางการเกษตรนะครับชุดที่ใส่กันสารเคมีหรือว่ากันสิ่งต่างๆเข้าไปได้หรือเขาเรียกทางการแพทย์เรียกว่าชุด พี พี อี อะไรอย่างเงี้ยครับมีเรื่องของการหายาอะไรต่างๆมาผสมได้ก็สามารถที่จะทำเองแล้วก็บริการในพื้นที่ได้เหมือนกันนะครับผมตอนนี้อย่างอย่างอย่างอาสาสมัครของเราที่เกิดอีกทีมนึงก็จะเป็นทีมของทางสพีครับมีหัวหน้าอาสาสมัครเขต ท่าเสม็ดเนี่ยครับก็เริ่มในการทำทีมขึ้นมาและบริการในพื้นที่สะพีแล้วก็บริเวณโดยรอบครับผม
ว่าข้อมูลวิธีพี่บอลนะ
ช้อนส้อม ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่นาน ยี่สิบ วินาที